ครับผมพันตำรวจตรีเอกพลยาสิทธิ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย นายตอนนี้พร้อมแล้วครับ
จังหวัดเชียงรายเดินทางมาถึงเรียนเชิญประธานในพิธีขึ้นแท่นรับการทำ
โรคโควิด สิบเก้า และคำสั่งประกาศ
ได้ร่วมกันปล่อยแถวกำลังพลชุดปฏิบัติการ เพื่อออกกวดขันปราบปรามอาชญากรรม ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและรองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย
กำลังพลประกอบด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด
อาชญากรรมทุกประเภท และ เพิ่มความเข้มในการบังคับใช้กฎหมาย เจ้าเห็นว่าในการประกาศครั้งนี้ถือเป็นความพร้อมเพรียงของหน่วยงานพลเรือนตำรวจทหารที่ดำเนินการ
ร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น เราแผ่นนี้ต้องปัก หากใครอยากมีเพียงแคว้น ไทย